สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าความรักของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร ให้เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกๆคอมเมนต์นะคะ อ่ามาดูกันดีกว่าว่า เรื่องราวของคุณมีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วความรักในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรเนาะ อ่าดูสิ ใครเข้ามาชมคลิปก็รับพลังงานหน้าไพ่กันไปได้เลยนะคะ โหสี่เหรียญ เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย Wheel of Fortune ใน Hierophant นะคะ King of Swords ห้าถ้วย รักเก่า รักแก่ รักคู่พรหมลิขิต รักในอดีตชาติของคุณนะ คู่ของคุณเป็นคนที่ ก่อนหน้านั้นน่าจะมีการระหองระแหงกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่มีอีโก้จัดกันทั้งคู่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ อืม อีโก้จัด รักสันโดษ ไม่ชอบให้ใครมาจุกจิกจู้จี้ เป็นคนค่อนข้างจะตรง ตรงชนิดที่ว่าขวานผ่าซาก ไม่ค่อยจะง้อใครเหมือนกัน อาจจะเป็นได้ทั้งคุณและเป็นได้เขาทั้งเขานะคะ เหมือนว่าคู่ของคุณเนี่ยน่าจะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ และที่สำคัญเขาเป็นอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ มีหน้าที่การงานที่ ที่มั่นคงนะคะ เป็นผู้บริหารระดับสูงนะ อาจจะเกี่ยวกับนายทหารนายพล อืม หรือไม่ก็เกี่ยวกับครูบาอาจารย์ นักการศาสนา นักจิตวิทยา หมอดูได้หมดเลยนะคะ คู่ของคุณเนี่ย แต่รู้สึกว่าเขาจะมีความเป็น เขาเรียกว่าไงอะ ความเป็นตัวของตัวเองน่ะสูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีโลกส่วนตัวที่ค่อนข้างจะสูง เป็นคนอาจจะที่พูดน้อยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนพูดน้อย อาจจะเป็นรักครั้งเก่าของคุณนะคะ ที่ ยังกักความสัมพันธ์เอาไว้นะคะ คือต่อให้มีเรื่องระหองระแหง ต่อให้มีเรื่องบล็อกกันหลายครั้งแล้วก็ตาม ก็เลิกบล็อกกันหลายครั้งแล้วก็ตามเนี่ย หรือว่าเจอหน้ากันก็ทะเลาะหน้าหงิกใส่กัน สุดท้ายก็เหมือนว่ามันจรกลับมาในชีวิตของคุณเสมอเลยเนาะ อืม พูดง่ายๆว่าเป็นคนรักในอดีตชาติของคุณเนี่ย คนที่ระหองระแหงและกลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณจรออกไปก็จรเข้ามา จรออกไปก็จรเข้ามาอยู่อย่างเงี้ย วนซ้ำวนซ้ำอยู่อย่างเงี้ย แต่ก็เหมือนกับว่าต่อให้ไม่พูด แต่ก็หึงหวงอ่ะ กักในความรู้สึก แล้วเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงมาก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 เลยนะ ประมาณว่าจะไปจะไปไหนทั้งทีนี่อาจจะต้องรายงานหรือเปล่า ไพ่สลับตัวตนได้นะอาจจะเป็นตัวตนคุณหรือตัวตนเขาก็ได้นะที่เป็นคนลักษณะแบบนี้อ่ะอืม และด้วยลักษณะแบบนี้ <laughs> ทำให้คุณเป็นคนที่ โสดนานปะ เออหาคู่ยากเขาเรียกคนหาคู่ยาก เออเฮ้อ อ่าต่อสิทีนี้แน่นอนที่สุดเขาบอกว่าพฤศจิกายนนี้ความรักของคุณนะยังคงเป็นรักครั้งเก่ารักในอดีตชาติ รักที่คุณอาจจะไปวิงวอนอ้อนวอนขอกับองค์ของคุณขอกับสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณไว้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นรักครั้งเก่าที่ มีปัญหากันไปหลายๆรอบอะตอนนี้อาจจะยังพ่อแง่แม่งอนกันอยู่ก็ได้นะคะ เราดูซิว่าอ่ะแล้วคนนี้แล้วเป็นยังไงล่ะโอ้ดอฟู ต่างคนต่างก็รักอิสระต่างคนต่างก็มีหน้าที่การงานที่มั่นคงต่างคนต่างก็มีเขาเรียกว่าไงมีความเป็นผู้ใหญ่เนาะมีความรับผิดชอบมีความเป็นเสาหลักของครอบครัวมีความเป็นเจ้าเจ้านายองค์กรเหรอเจ้าของกิจการเหรอดังนั้นภาระมันก็เลยเยอะไง พอภาระเยอะเสร็จการที่จะมาจูจีจ๋าจีแบบวัยรุ่นน่ะสำหรับคุณมันอาจจะไม่มีปะ มันอาจจะเป็นลักษณะแบบ นานๆคุยกันทีน่ะคุยเสร็จแล้วก็หายต่อมแต่ไอ้หายต่อมนี่ไม่ใช่ว่าไม่รักหรือจะตีจากนะ ไอ้หายต่อมนี่คือยังกักในความสัมพันธ์คุณยังส่อง เฟซบุ๊ก คุณยังนานๆทักมาทีเนี่ยไอ้นานๆทักมาทีไม่ใช่ว่าเขามีเขาไปมีคนอื่นนะ แต่คือเขาไม่ว่างอะค่ะเขาไม่ว่างโดยเฉพาะตัวคุณเองโอ้ชีวิตโสดมานานมากแล้วบางคนอาจจะโสดจนแบบ อืมว่าจะอยู่คานทองนิเวศแล้วอะไรประมาณนี้นะคานทองนี่ใช้ได้กับทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะเพศไหนๆก็ได้เหมือนกันหมดนะชีวิตอิสระหลั่นล้ามานานมากแล้วว่าอยากจะมีคู่อยากจะมีคู่หมายที่สุขสมหวังกับเขาบ้างนะ อืมวันๆนะดูแต่ครอบครัวดูแต่กิจการดูแต่งานเนาะ มีแต่เรื่องเครียด ตลอดเลย หาคู่ชีวิตที่จะมาแบบอยู่ข้างกายปลอบประโลมมาเป็นที่ปรึกษา นี่หายากอย่างนะรู้สึกว่าจะยังไม่เจอเลยไอ้ที่เจอก็รู้สึกทั้งงอนทั้งแง่นกันตลอดเวลา อ่าอ๋อแล้วก็อาจจะเจ้าชู้ด้วยนะบางคนอาจจะไปเจอเจอคนเจ้าชู้หรือเปล่าคะเจ้าชู้เจ้าสำราญมีอิสระในตัวเองเยอะเยอะจนเหมือนกับไม่อยากจะผูกมัดกับอะไรอ่ะ และบางคนอาจจะไปเจอกับคน คนที่เขาทำงานเกี่ยวกับกลางคืนน่ะพวกผับบาร์คาราโอเกะ หรืออาจจะไปเจอเจอกับพวกชอบนักดื่มนักเที่ยว หรือไปเจอเจอกับพวกนักเดินทางทั้งหลายแหละคนที่ชอบเดินทางไม่ชอบอยู่กับที่นะคุณก็ต้องเข้าใจว่าเขาจะเป็นผู้ที่รักอิสระแล้วก็มี มีอะไรของเขาล่ะ มีโลกส่วนตัวของเขาอะที่ค่อนข้างจะสูงนะคะ แต่เผอิญว่าไอ้คนคนเนี้ยมันดันเป็นคู่รักในอดีตชาติเป็นคู่พรหมลิขิตของคุณซะอีกนะ เอา <laughs> คุณกับเขาคุณดูคุณดูคุณกับเขาสิมันเป็นยังไงอะ ราชาดาบกับราชินีดาบอะโอ้โหเจอหน้ากันนี่แบบพูดจาเพราะๆกันบ้างนะส่งดอกไม้ให้กันบ้างก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องนั่งหยิกหาเรื่องใส่กันหรือว่าชวนทะเลาะกันตลอดเวลาหรือว่า เออเจอหน้ากันแล้วขึงขังสร้างแต่ความเครียดใส่กันนะเออเราอาจจะเปลี่ยนเป็นดอกกุหลาบเปลี่ยนเป็นแบบคุยอะไรที่มันรื่นเริงบันเทิงใจบ้างก็ได้เนาะ แม่หมอว่าความสัมพันธ์มันอาจจะดูหวานชื่นขึ้นนะคะ คุณอาจจะเป็นเขาเรียกว่าคู่อะไรดีล่ะ คู่วิวาทก็ไม่เชิงวิวาทนะคู่หญิงทรนงมากกว่าเออคู่ที่ต่างก็มีอีโก้ต่างก็มีแบบ อ่า มีไลฟ์สไตล์ของตัวเองอะมีชีวิตของตัวเองอะค่ะแล้วก็มีกรอบของตัวเองค่อนข้างจะสูงนะ แล้วอย่างนี้เออความรักค่ะความรักเจ้าขาเดือนพฤศจิกายนนี่จะเป็นไงบ้างนี่อธิบายตัวตนคุณและคู่ของคุณมันเป็นลักษณะแบบนี้อ๋อแล้วที่สำคัญนะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาก็ดีอะ มันมีงานระดับกงสีเนาะงานกงสีก็คือ งานธุรกิจที่ทำในครอบครัวขนาดใหญ่นะทีนี้ก็แน่นอนค่ะกิจการนะมันก็ต้องเยอะภาระเขาก็ต้องแยะการที่จะมาจูจีดูดีโทรศัพท์คุยกับคุณวันละสี่ห้าชั่วโมงนี่ฝันไปเถอะไม่น่าจะมีเอ้ยคุยกันสิบนาทีนี่ถือว่านานมากแล้วอะบางทีอาจจะทักกันมาสองสามประโยคจบปิ้งอ่าจบละคุยกันเข้าใจแล้ว <laughs> ประมาณนี้ค่ะคุณอาจจะเออเหลออยู่เลยอ้าวคุยจบแล้วเหรอยังไม่ทันรู้เรื่องอะไรเลยอันนี้คือเขาส่งซิกมาแล้วล่ะค่ะว่าเขายังอยู่ในชีวิตคุณนะยังไม่ไปไหนนะคะ คุณก็อาจจะต้องตอบรับประมาณนี้ว่าเข้าใจแล้วนะ แน่นอนที่สุดในเดือนนี้ คนคนนี้เขาจะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะเออแล้วเขาจะมาเปย์เงินเปย์ทองมาดูแลคุณด้วยนะคะเหมือนว่าเขาจะเป็นนักบริหารนักการเงินนักหาเงินที่เก่งนะคะแล้วเหมือนกับว่าถ้าเขารักใครสักคนคนคนนี้เขาเปย์สุดฤทธิ์นะ เขาอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ลูกติดก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนโสดมานานเลยก็ได้นะคะแน่นอนว่าคนของคุณเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัยกับคุณอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะมีความแตกต่างมากมาก เดือนพฤศจิกายนนี้เขาอาจจะเดินทางมาหาคุณ เพื่อมาขอคุณแต่งงานก็ได้นะคะ คือใจเขาน่ะถึงแม้ว่าเขาจะพูดน้อยไม่ค่อยโรแมนติกแต่เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและมั่นคงในความรู้สึกมากๆนะ คือ การที่เขาคบกับคุณเนี่ย เขาต้องก่อร่างสร้างตัวของเขาเนี่ยให้มั่นคงให้ครอบครัวให้การเงินให้สถานะการงานการเงินเขามั่นคงก่อนนะคะ และเขาจึงจะเดินทางมาชัดเจนกับคุณมาขอคุณแต่งงานเนี่ย มาขอคุณแต่งงานในที่นี้ไม่ใช่ว่าพาคุณไปจดทะเบียนสมรสเฉยๆนะ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ มาทำพิธีอย่างถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีด้วยนะ จะบอกให้ดูสิเขาเป็นคนจริงจังจริงใจนะ ไม่ใช่คนหล่อๆแหละๆจีจ๋าคุยจีบกันวันละสามชั่วโมงคุยกันหนึ่งเดือนเสร็จบล็อกทิ้งไปหาไปหาคนใหม่เขาไม่ใช่แบบนั้น เขาจะเป็นคนที่พูดน้อย แต่การกระทำอาจจะชัดเจนแล้วนานๆอาจจะแสดงทีหนึ่งซึ่งถ้าหากว่าคุณถ้าคุณเป็นประเภทแบบ เด็กๆวัยรุ่นง้องแงงอ่ะต้องการความรักความเอาใจใส่พูดคุยตลอดเวลานี่อาจจะคบกันได้ยากนะอาจจะทะเลาะกันบ่อยก็ได้นะอาจจะงอนกันบ่อยนะคะแต่ถ้าคุณ คุณมีความเป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่พอเข้าใจในรูปแบบความรักของเขาเนี่ย เข้าใจว่าคุณเป็นคนที่โชคดีนะคุณจะได้เจอเจอคนที่มีความมั่นคงมีความรับผิดชอบเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยดูแลบริหารการเงินการทองที่ดีที่สำคัญเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนมีคุณธรรมสูงด้วยนะคะคนคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไพ่สลับตัวตนได้นะ เออพฤศจิกายนเขาจะเดินทางมาหาคุณเพราะว่าเขาเคลียร์ครอบครัวของเขาเคลียร์การงานเคลียร์การเงินของเขาเรียบร้อยเขามีอิสระของตัวเองแล้วปกติก่อนหน้านั้นเขาอาจจะอาจจะมีภาระมากมายเนาะอืมซึ่งคุณอาจจะไม่ได้เข้าใจเขาหรือเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณว่าเขาไปเจอเจอวิกฤตในเรื่องของครอบครัวอะไรบ้างอาจจะไม่อยากให้คุณต้องมาทุกข์กับเขาก็ได้ เออฮะ คือหรือเขาอาจจะเป็นคนอีโก้อะเขาอาจจะอยากจะรักษาภาพพจน์ในสิ่งที่ดีเวลาที่คุณมองเขาหรือรู้สึกกับเขาไม่ใช่ว่าเขามีแต่ความทุกข์ระทมมีแต่ความอ่อนแอมีแต่ความอะไรมาบรรยายให้คุณฟังนั้นน่าอันนี้ไม่น่าจะใช่ลักษณะของเขานะ เขาน่าจะอยากโชว์ power ความแข็งแกร่งความเข้มแข็งความดูแลคุณได้ยังไงก็ดีให้คุณเห็นในภาพตรงนั้นมากกว่าเหมือนให้คุณประทับใจในตัวเขาตลอดเวลาไม่ว่าเขาจะมีภาระหนักหน่วงมีสิ่งที่อึดอัดในใจตลอดมาอะไรก็ตามเกี่ยวกับครอบครัวของเขาเนี่ยถ้าคุณดูหน้าไพ่เห็นไหม เขาอึดอัดในเรื่องภาระครอบครัวของเขานะคือเขาไม่มีอิสระแต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้เหมือนว่าเขาจะมีอิสระแล้วและเขาก็สามารถบริหาร คนงานเงินในครอบครัวเขาได้เรียบร้อยดีแล้วนะคะเขาจะเดินทางมาหาคุณ มา มานี่มาที่บ้านเลยนะคะ มาหาผู้หลักผู้ใหญ่เลยค่ะ มาเอ่ยกล่าวขอแต่งงานเลยนะคะไม่ใช่ว่ามา แบบ ปะนัดเจอกันที่โรงแรมนั้น ที่รีสอร์ทนี้ไปนอนกันสองวันสามคืนจบปิ้งผ่านแยกกันไปไม่ใช่อย่างนั้น <coughs> มานี่มาหาคุณที่บ้านมาหาผู้หลักผู้ใหญ่เลย ขออภัยค่ะ <coughs> มาแสดงความชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีกำหนดพิธีการเลยนะว่ามั่นเมื่อไหร่แต่งเมื่อไหร่จัดงานยังไงด้วยซ้ำไปคือมีการคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่แน่นอนเลยนะในเดือนพฤศจิกายนนี้ อ่าสามดาบ King of Pentacles นะคะ อุ้ยหนึ่งไม้เท้าอู้แปดไม้เท้า <laughs> เขาบอกว่าเอ่อแน่นอนที่สุดอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านั้นอาจจะมีเรื่องดราม่าระหว่างคุณกับเขานะคะก็คือมันอาจจะเกิดประเด็นดราม่าความเข้าใจผิดนะแม่หมอมองว่าบางทีมันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดหรือเจตนาทำด้วยการประชดประชันอะไรก็แล้วแต่พอรู้สึกว่าเป็นคนขี้หึงขี้หวงขี้กักกับคุณขี้ประชดประชันนะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนะลักษณะเหมือนกัน ขี้คิดมากขี้น้อยใจขี้กังวลขี้คือคิดไปเองอะมีคนมากดหัวใจสักสองสองคนหรือว่าคุณไปกดหัวใจให้ใครสักสองสามทีนี่เขาคิดละ คุณน่ะจะต้องมีอะไรกับเขาแน่นอนคุณน่ะหลอกเขาแน่นอนคุณน่ะปันใจไปให้คนอื่นแน่นอนคุณจะต้องอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนั้นคิดไปร้อยแปดพันเรื่องแล้วนะคะด้วยเขาเป็นคนที่คิดมากด้วยนะคะ ตัวคุณเองก็เช่นเดียวกันที่คิดมากเออเอางี้ในเมื่อพวกคุณต่างก็รู้นิสัยกันแล้วว่าเป็นคนที่คิดมากขี้หึงขี้หวงขี้กักในความสัมพันธ์ทีนี้เวลาจะเล่นโลกโซเชียลอะไรก็อาจจะเต้นเล่นแบบระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ อือหืออย่าพยายามไปกดหัวใจรัวๆให้ใครนะคะบางทีเรากดเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งที่เขาคอมเมนต์มาเอ่อหรือว่าโพสต์ในเพจมันดูน่าสนใจเนาะมันถูกถูกถูกเรื่องถูกราวถูกสถานการณ์กับสิ่งที่เรากำลังติดตามเราก็เลยกดหัวใจแต่คนของคุณนะเขาอาจจะไม่คิดแบบนั้น เขาอาจจะคิดไปด้านเดียวอ่ะอ๋อ ไปหาคนใหม่ในเฟซใช่ป่ะ มีอะไรกับคนนี้หรือเปล่าลึกซึ้งกับคนนี้หรือเปล่าโอ้ยคิดไปไกลแล้วค่ะด้านลบเนี่ยคิดจนไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนแล้วเอ่อถ้ารู้ว่าลักษณะนิสัยทั้งคุณและเขาเป็นแบบนี้ก็ ก็ปรับที่ตัวเองค่ะก็เล่นในโลกโซเชียลเล่นแบบระมัดระวังนะกันเนาะหรือไม่ก็พูดคุยกันให้ชัดเจนนะว่าไม่ไม่มีอะไรหรือไม่ก็ เอ่อแต่ถ้าบอกว่าไม่มีอะไรเนี่ยเชื่อเถอะว่าเข้าใจยากเพราะอะไรเพราะว่ามันอยู่แดนไกลกันไงมันอยู่แดนไกลกันทีนี้มันไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาคนอยู่ด้วยกันตลอดเวลาหันหลังเล่นเล่น เฟซบุ๊ก ก็ยังระแวงกันเลยใช่ป่ะอันนี้อยู่ห่างไกลกันนะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาก็พูดคุยกันให้เข้าใจแต่เข้าใจว่าที่ผ่านมาประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นน่ะน่าจะเป็นที่เขาทำขึ้นมาแล้วทำให้คุณน่ะ ตั้งกำแพงใส่เขานะคะแล้วทำให้เขาเครียดมากกว่านะ อือฮึ หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะที่เป็นผู้ทำให้เกิดแล้วก็นั่งเครียดเองก็ได้นะแต่เหมือนกับว่าอ่ะเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วนะในเมื่อเขาเป็นคู่พรหมลิขิตคู่รักในอดีตชาติคุณคู่ที่คุณไปอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้คุณแล้วเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยในประเด็นดราม่าตรงนี้เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้หนักหน่วงเท่ากับที่คุณคิดหรือเข้าใจผิดนะคะมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะพูดง่ายๆคุณอาจจะเลวร้ายคิดความเลวร้ายไปถึงระดับเกือบสิบแต่ความเลวร้ายจริงๆมันอาจจะแค่ ศูนย์จุดห้า อะไรอย่างเงี้ยคือการเข้าใจผิดอะไรเงี้ยค่ะเขาอาจจะไม่ได้มีใครอื่นเลยก็ได้แค่ทำเพื่อประชดไปแล้วก็ประชดกันมาอืม เอออย่าพยายามประชดกันนะคะ พูดให้ตรงๆเนาะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันแล้วนะ พูดคุยอย่างมีสติอย่างเข้าใจกัน และแน่นอนที่สุดนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการเริ่มต้นความรักครั้งสัมพันธ์ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เขาจะติดต่อใน ในโลกโซเชียลกับคุณนะคะ Messenger มาหาคุณไลน์มาหาคุณบอก ผมจะไปหาคุณแล้วนะฉันจะเดินทางไปหาเธอแล้วนะอ่า ปุบปับอะค่ะปุบปับ นะคะ การเดินทางมาครั้งนี้คือมาเพื่อแสดงความชัดเจน เพื่อแสดงความเจตจำนงว่าเขาจะขอคุณแต่งงาน ในบั้นปลายชีวิตจะสร้างหลักปักฐานกับคุณ ซึ่งเขาจะเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณอย่างให้ชัดเจนอย่างให้มีคำมั่นหมายคำสัญญานะคะ หากว่าเขายังต้องกลับ ถิ่นเดิมของเขา แน่นอนว่ามันจะมีคำสัญญากับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ชัดเจนเกิดขึ้น ที่สำคัญนะคนคนนี้โคตรรวยนะบอกได้เลยว่าโคตรรวยนะ เอ่อเศรษฐีอะค่ะเศรษฐีนะเป็นเจ้าของกิจการมากมายมากมายนะงานก็มั่นคงอยู่ในตำแหน่งระดับสูงหรืออาจจะเป็นวัยเกษียณแล้วก็ได้นะคะหรือทำงานอยู่ผู้บริหารระดับสูงก็ได้ เอ่อในธุรกิจต่างๆที่เป็นธุรกิจครอบครัวเขาเอาเป็นว่าระดับก็ร้อยล้านขึ้นแล้วนะ เออฮะแน่นอนที่สุดนะเดือนพฤศจิกายนนี้การกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งใหม่แสดงถึงความชัดเจนนะคะ ถึงการ สัญญิงสัญญากันนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่จะมีการแต่งงานกันนะคะ มาดู Oracle Card สักหน่อยมาได้ดู Oracle Card มานานละ พอดีลูกปิดเทอมกลับไปอยู่ดอยสะเก็ดมายี่สิบกว่าวันเพิ่งกลับมาไม่ได้เอาไพ่ไปด้วย ดูซิ Oracle Card จะว่าอย่างไรบ้าง ช่วย อ่า Playfulness นะคะโอ้โหเตรียมรับความความสนุกสนานความโรแมนติกความแช่มชื่นในหัวใจนะคะที่ที่เขาจะมามอบให้คุณนะมอบโอกาสมอบความรักมอบการแต่งงานมอบเงินทองคุณไม่ต้องห่วงนะคุณอยู่กับคนนี้สุขสบายร้อยแปดพันชาติเลยอ่ะเขาจะดูแลคุณอย่างดีเขาไม่ขี้เหนียวกับคุณนะเปย์คุณสุดฤทธิ์ล่ะค่ะแล้วเขาก็พร้อมทุกอย่างด้วยคนคนนี้ มีวุฒิภาวะที่ดีอ่ะไพ่สลับสลับไปมา It is safe for you to love รักครั้งนี้เป็นรักที่ ปลอดภัยนะคะรักที่ปลอดภัยสำหรับคุณนะอืมเขาบอกว่ารักครั้งนี้คุณคุณไม่ต้องกลัวแล้วค่ะก่อนหน้านั้นมันอาจจะเป็นแค่ประชดประชันหรือคุณอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนแล้วคุณก็กลัวไงกลัวจนแบบตั้งกำแพงแค่กับตัวเองนะคะหรืออาจจะมีคนเก่าเข้ามาให้คุณเลือกหลายๆคนแล้วคุณไม่แน่ใจว่าจะเลือกใครดีใครกันแน่ที่ที่จะมั่นคงกับคุณ เดือนพฤศจิกายนนี้คุณก็ดูนะคะใครสักคนที่เดินทางมาหาคุณบอกว่าจะเดินทางมาแล้วเดินทางมาจริงๆแล้วมาหาผู้หลักผู้ใหญ่คุณมามาให้คำมั่นสัญญากับผู้หลักผู้ใหญ่คุณ เพื่อที่จะแต่งงานกับคุณ อ่ะ แล้วก็บอกด้วยว่าจะดูแลคุณอย่างดี ถ้าคนคนนี้เขาแสดงลักษณะแบบนี้คุณก็ปลอดภัยในความรักครั้งนี้นะคะ และคนคนนี้คือคนที่คุณหามานานนะคะ คุณจะสุขสมหวังนะ ไม่ต้องห่วงนะคะอ่า past life relationship จริงๆด้วยคนคนนี้คือคนรักในอดีตชาติของคุณ บางทีอาจจะเป็นความรักที่เจอเจอครั้งใหม่ แต่ครั้งใหม่ก็จริงแต่เขาเป็นคนรักในชาติที่แล้วของคุณน่ะ ตามกันมาจนถึงชาติภพนี้ และบางคนก็อาจจะเป็นคนที่เลิกกันไปในความสัมพันธ์ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ คนคนนี้นะ อือฮึไม่ต้องไม่ต้องจำกัดอะไรกับชีวิตตัวเองนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องตั้งป้อมปราการ ไม่ต้องตั้งเงื่อนไขอะไรใด ๆ ตัวเอง ถ้าเข้ามาแล้วก็เปิดรับจิตเปิดรับใจถ้าคุณรักเขานะคะ เพราะคนคนนี้เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่มั่นคงสำหรับคุณนะคะ อือฮึอ่า อืมอืมอืมเตรียมตัวเข้าสู่การแต่งงานดีกว่าเนาะก็บอกว่าที่ไงเดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะมีการมั่นหมายบางคนก็อาจจะมีการแต่งงานเลยจัดงานแต่งงานเกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ wedding นะคะ ไม่มีการโกหกไม่มีการหลอกลวงรอบนี้นะ ของแท้ฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะหมอลักษณ์ฟันธงมาเลย <laughs> ไม่ใช่นะไม่ได้พลาดพิงจะบอกว่ารับประกันได้ว่าคนคนนี้ถ้าเข้ามาเขาจริงจังและขอคุณแต่งงานนำไปสู่ที่สุดแล้วคุณจะได้แต่งงานกับคนคนนี้นะคะ อ่าอ่ะก็รับพลังงานหน้าไพ่กันไปเลยนะ เป็นความรักที่สุขสมหวังนะคะ ใครพฤศจิกายนนี้มีข่าวข่าวว่าเขาเดินทางมาหามาคุยกับพ่อแม่มาให้ความชัดเจนว่าจะแต่งงานกัน หรือพฤศจิกายนนี้เตรียมตัวจะแต่งงานกันนะแล้วก็ฐานะเขาก็ร่ำรวยที่จะเปย์คุณได้ คุณก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ จะได้แสดงความยินดีกับคุณเนาะอ่าขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ